ไอ้ออช่วยบางสมคุณตายเนี่ยาเราทำสมคุณนี่เราเล่าเราขระดาดแต่บางสมคุณเ,เ,เป็นเนี่ยเราจดาาใจสมุดเก็บไปเลยว่าเอาวเขาไ่อ่ะกูจะมาผ่า,า,าปักจะไปสมุกตัวโออก็เผาไปหมดนวจ้ะแล้วมันจะลบเอเเอเพราะว่าไอ้เป็นอย่ <c oughs> มันก็ตายเพราะว่าทำไม่เป็นแล้วเอาไปเผาจะแสดงว่าเราได้ตายไปแล้วได้เกิดใหม่ เาใจหรือเปล่าจ๊ะและ้วถ้าพระคุณเจ้าไม่เผาต่อไปเนี่ยมันก็จะไว้เผาพระคุณเจ้าเพราะมันจะลกเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเออบางสุคุณเป็นเนี่ยหมายถึงว่าเรากับร้ายกายมันดีต่อชีวิตจะตายเขาเราก็ต้องเผาเขาช่วยเขาเรียกว่าตายหลอกเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่ถามว่า้เจ้ากรรมทเวีนมันโง่ขนาดนั้นเลยจ๊ะว่าไอโอคนนี้มันตายจริงหรือตายเทียมแต่มันเป็นพิธีการ เป็นพิธีกรรมอย่างหนึง่งเขาใจหรือเปล่าจะ๊ะมีผลหรือไม่คําว่าไสยศาสตร์นี้มีผลหรือไม่นะมีผลเขาใจหรือเปล่าจ๊าจ๊มันมีผลนะมีพลังมีกําลังอย่างหนึง่งที่ให้ผลแต่ต้องทําให้เป็นถูกถ้าไม่ถูกคืออย่างไร คือสร้างให้เป็นกุศลนะมาถวายนะสร้างบุญบูทิศบุญนะคนที่บางสกุลเป็นบางสกุลตายแสดงว่าเรานั้นพร้อมแล้วที่เราจะตายนะแม้เราจะเป็นในขณะนี้ต่อไปในภาคหน้าเราจะต้องตายหรือเปล่าจ๊ะนะแต่การบางสกุลเป็นนะ แสดงว่าเราได้ตายแล้วตึกลับมาเกิดใหม่นั่นเองไม่เป็นการแก้เคล็ดอย่างนี้หืึตาของสายอักษรข้าไม่จังจทย์ใจสำรวจได้เพราะเปล่านะครับเปล่าไปควาไปพระกุศตายเขาต้องเออถ้าพระคุณเจ้าเล่นแชร์ก็ต้องตรวจเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะ ่านบางสะกุลเป็นบางสกุลตายก็ต้องเผาทานั้นคือต้องตายทานั้นเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอเออราการที่โยงเอาลงเน่ศพมาเนี่ยให้คนเขาถวายลงศพก็เป็นอน,นิสงส์อย่างหนึ่งเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอน,นิสงส์ให้คนนั้นเขาได้ลึกถึงมรรณานสติอน,นิสงส์อย่างที่เข้าใจก็คือ เราได้ต่อชีวิตแล้วก็ยังได้ทำบุญทำดานอุทิศกับคนที่เขานั้นได้ตายลงไปเขาได้มาใช้โรงจึงได้เป็นทานอย่างหนึ่งเข้าใจหรือเปล่าท่านเพราะโรงน่งอุปมาเหมือนบ้านหลังหนึ่งการในที่อยู่อาศัย,ยก็ให้ทุกอย่างเหมือนกันเขา้เขาใจหรือเปล่าโลงนี่คือบ้านหลังสุดท้ายแม่ยกจะอยู่ขนาดใหญ่โตเลื่อนใหญ่โตเพียงใด ที่เโยมงนอนก็มีอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะนะไม่กว้างไปกว่านี้ใช่หรือเปล่าจะหรือใครมีโลงใหญ่กว่านี้มีไหมจ๊ะจ้าใครมีอรไรจ่ายถามอีกหรือเปล่าูสมปด้องที่กระดต่อะตาความตายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ความตายนะคือการเปลี่ยนสถานะความตายยุติทุกอย่างได้เช่นกูไม่ชอบมึงกูก็ฆ่ามึงไม่เห็นหน้ามึงอีกต่อไปแต่ความเปจริงในหลังโลกวิญญาณมึงก็ต้องกลับมาฆ่ากันอีกนะแสดงว่าแค่มีอริสงชั่วขนาดหนึ่งเท่านั้นเองเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะถ้าอุปตะอุปมาก,ก็เหมือนนะ เป็นยาล้างแผลไม่ให้ติดเชื้อแต่ถ้าเราไม่รักษาไว้อีกนะไม่จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าจ้าลักคนาราสีมนุษย์ทั้งหลายใจมนุษย์นิบากกรรมนั้นนะต้องวนเวียนอยู่ตลอดหรือเปล่าจิตมนุษย์คิดดีคิดชั่วยอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ดังนั้นการที่จะสิ้นกรรมก็คือต้องมุลงมือปฏิบัติ บุญที่แท้จริงคือการตัดเวรตัดพยิบาทและอากุศลตั้งหาสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ภายนอกที่ทำให้เรานั้นรู้สึกสบายใจเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเหมือนสวดมนต์เนี่ยสวดแล้วรู้สึกว่ามันมีความสงบมันสบายใจใหรือไม่จ๊ะ นั้นคำว่าอานิสง์อันใดอนิสงส์คือผลที่จะตามหรือที่จะได้ผลที่จะเกิดขึ้นกับจิตใจชื่อว่าทําความดีแล้วจึงว่าเป็นบุญเป็นกุศลดังนั้นทําให้เรารู้สึกสบายใจนั้นความตายทั้งหลายเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนสถานะนะเมื่อเรานั้เดนได้เข้าถึงความตายนะ เคาะกรรมทั้งหลายก็จะเบาบางลงเพราะาทำให้เรามีสติมากขึ้นคลายจากความโลภความโกรธความหลงได้มากขึ้นไม่มากก็น,น้อยใครจะลึกถึงความมรตายความมรณะสตินี้จะทําให้ความโลภความโกรธความหลงนั้นเบาบางแต่บางคนเห็นคนตายเพียงใครทั้งหน้าเห็นใกล้ตัวคนที่ตายเพียเพียงไปหน้าแม้ไม่เห็นโลง เขาก็จะไม่รู้สึกนะในสํานึกในปาก,กรรมนั้นเขาใจหรือเปล่าใจถ้าความตายนั้นไม่มาคืบคานถึงเขาเองบางคนยังไม่เห็นคนตายเพียงแค่เห็นโลงก็เกิดสติมีมรณะสติขึ้นมามีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปแสดงว่าการเห็นโลงนี้มีอรส่งหรือไม่สำหรับคนที่มี จิตที่เป็นกุศลเท่านั้นเองแต่จิตที่ไม่มีกุศลที่เป็นอกุศลมีผลกับบุคคลนั้นหรือไม่ต่อให้มีโลงอีกสักร้อยไปนะก็ไม่พอใส่กับคนที่มีจิตใจที่ชั่วช้าที่จะไม่สามารถละความโลภความโกรธความหลงเขาได้เลย แสดงว่าคนที่มีจิตที่เชื่ออานิสงเกิดไม่ได้ฮะถูกต้องเราเชื่อในสิ่งใดย่อมมีอนิสงแน่นอนคนที่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าแก้ไม่ได้ไม่ต้องสะดอกไม่ต้องทำอะไรนั่นแหละเพราะเขาไม่มีความเชื่อเขาจึงไม่เข้าถึงในสิ่งนั้นการที่เราไปทำบุญ ทำบางสกุลเป็นทำบางสกุลตายเพื่อสะดอเดาะเคาะให้จับเข้ากรรมในเวรดวงวิญญาณที่จะมาคอยนะไปเรียกว่ากรรมมาตัดลอนก็ดีเนี่ยเราได้ฝากบุญกับพระรณาไต,นาตายนั่นเองก่อนที่เรานั้นจะไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายให้เรานั้นไปรับศีลใ,ในสารณะคมซะก่อนอย่างน้อยถ้าเราตายเราก็ตายนะไปสุขติภูมิ แต่จงจำไว้ว่าครใดาเมื่อเราไปรับศีลรับไตสะนะขมจากพระกุศาและได้อุทิศถวายลงก็ดีร่วมบุญลงศพก็ดีแล้วบางสกุลเป็นบางสกุลตายแล้วก็ได้ไปการต่อชีวิตอุปมาเหมือนอานิสงส์ไปเติมน้ํามันตะเกียงนั่นแหละที่เราไปเติมน้ามันตะเกียงไปเติมเพื่ออะไรไปเติมอะไรจ๊ะ ไปเติมสติเราไปเติมแสงสว่างนั่นแหละนะ,ะเพร่ะอให้สติตรงนี้มันเกิดขึ้นมาคนที่มีสตินะ่ยจะมีสติไปทางที่ดีหรือเป็นสติที่ชั่วนะดะก็ต้องเข้าถึงคนที่เขามีศรัทธามีความเชื่ออีกเหมือนกันไมนะ่ไดถ้าเขาไม่เชื่อว่าไปการไปต่อไปเติมน้ำมันตะเกียงนี่จะทําให้เขานั้นมีชีวิตที่ดีผลจะเคาะไพ่ถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ย นะเขาจะไปเติมนะให้ไฟเนี่ยมันลุกโชดช่วงชัชวาลเพียงใดเนี่ยมีอานิสงส์ไหมจ๊ะฮะมันก็หาอานิสงส์ไม่ได้เพราะเขาแล้วไม่ได้มีศรัทธาแท้ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นการถวายลงศุดถวายผ้าบางสกุลหรือเติมน้ำมันตะเกียงล้วนจะเป็นอุบายทั้งหลายให้เรานั้นเข้าถึงธรรม แห่งความสงบแห่งจิตเมื่อเราเข้าถึงธรรมสงบแห่งจิตแล้วเราจะเข้าถึงสติเข้าถึงบุญอุศนเมื่อจิตมันเป็นบุญอุศนแล้วนั่นแหละข้อกรรมอันใดที่ว่าหนักก็ดีนะก็จะเบาบางได้ไอ้ที่เบาบางอ่านะมันก็โมฆะทำกันได้อย่างนี้เข้าใจหรือเปลนะ่าจ๊ะเพราะการที่โยมไปบางสกุลนะไปถวา,ายวนะ โดอารัตนาศี oon, ลกับพระารัตนไตกับพระกุญเจเป็นบุญหรือเปล่าจ <pper? S 2> ๊ะฮะเมื่อเป็นบุญแล้วยมได้อุทิศบุญหรือเปล่าจ๊ะฮะพระเขาได้ยักถาไอ้พรโยมหรือเปล่าโยมได้โมทนากับเทพเทวดาเขาเหรือเปล่าฮะเราได้ไปเอาศีกรรมไหมนั่นแหละจ๊ะมันเป็นวิธีตัดกรรมอย่างหนึ่งแต่มันตัดแค่ดอก แต่มันไม่ได้ตัดที่ต้นทุนเขาใจรอเปล่าจ๊ะแต่คนที่มาตัดที่ต้นทุนคือมาเจรยญกรรมฐา,านนะมาเจรยญสติปัฏฐานสี่มาเจริญภาวนานเรื่องตัดที่ต้นทุนตัดทุนมากๆาก,าก,ากดอกนี้เบาบางไว้จดะแต่โยมที่ไปทําอย่างนั้นเรียกไปใช้ดอกเฉยๆเมื่อใช้ดอกเฉยๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้านี่โยมเนี่ยมันจะส่งคนมาทําร้ายโยไมไหมจ๊ะ มันบอกว่าโยมเป็นลุกหนีที่ดีที่มันจะมาทาร้ายะกลับกลายเป็นมิตรไม,ม่ได้ฮะมึงช่วยตอบเล่ดดยมโยมจะได้เข้าใจในธรรมนะธรรมจะได้มีรถมีชาติขึ้นมาทําอะไรก็ตามถ้าไม่ยกอุปมาขึ้นมาให้มยมเข้าถึงในทางโลกมันก็ยังไม่กระจัดดังนั้นการที่โยงไปทําบุญแบบเหล่านี้มันเป็นการตัดแค่ดอกแต่ไม่ได้ตัดที่ทุน นะทุนเขาเรียกว่าอะไรอะฮะเออที่ตัดที่ต้นอันนี้โยมไปตัดอย่างนี้เรียกว่าตัดที่ใบกิ่งก้านบ้างเข้าใจหรือเปล่าจ้แต่โยมเป็นลูกหนี้ที่ดีเนี่ยเจ้าหนี้เขาจะสั่งคนมาทําร้ายโยมหรือเปล่าไม่เออก็เหมือนเจ้ากรรมในเวเนี่ยถ้าเขามีแรงฆ่าพยาบาทมากนะเมื่อโยมเนี่ยสร้างบุญกุศลให้เขาเนี่ยเขาก็อ่อนกําลังลงเข้าใจหรือไ,ไมจ๊ะ เมื่ออ่อนกําลังลนเขาจะมาตัดรอนเราเนี่ยทีเดียวเนี่ยได้หรือเปล่าจ๊ะเขาก็ไม่มีกําลังอืมอ,อย่างนี้ทั้นการที่โยมไปทําแบบนี้แล้วถ้ากับว่าเรานั้นนะตัดดอกส่งดอกให้เขาซื้อส่งบุญเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็สามารถไกลเกี่ยกันได้อ,อมจอมกันได้แต่เราก็สามารถมีโอกาสแต่สร้างงามความดี แต่การที่โยมมาสร้างกรรมาฐานมาเจริญวิปาาัสสนาญาณมาฟังธรรมมาปฏิบัติเนี่ยนะหรือศิลอุโบสถเนี่ยเขาเรียกว่ามาตัดกรรมที่ต้นเหตุเข้าใจใหรือเปล่าจ๊ะนะ mm hmm. การตัดกรรมที่ต้นเหตุอย่างนี้ไม่ว่าโยมจะเจอเวทนาสิ่งการใดก็ตามที่เรียกว่าทนสิ่งที่ทนได้ยากอัไนแหเขาเรียกว่าดอกเรียกว่าผลที่เราต้องเจอ เมื่อใดเราดับเหตุมันได้คือต้นต่อของทุกข์ถามว่ารากเง่าดอกมันจะมีอีกต่อไปหรือไม่ภพชาติจะมีอีกต่อไปหรือไม่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะมีอีกต่อไปหรือไม่จะมีใครมาตามทวงนิยมอีกหรือไม่ความไอเจ้านี่ที่แท้จริงก็คือความเกิดความเจ็บความตายนี่แหละเขาเรียกว่าน,นี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะที่เราหนีมันไม่ได้เราจะไปอยู่โลกไหนยอดภูเขาใดก็ตามสูงเทียมฟ้าหนีได้ไหมจ๊ะวามแก่ความเจ็บน,จจนี่ต้องเจอไหมจ๊ะความตายต้องเจอไหมจ๊ะความพัดภาคต้องเจอไหมจ๊ะนี่แหละเขาเรียกว่านี่บุคคลทั้งหลายได้เป็นนี่ของพญามาัจุราชแล้วคือไม่สามารถ หนีเงืเ้อมือพยาบุตรมาตุลาไปนะได้แสดงว่าพยามาตุลาหนีร่างกายเขาต้องใหญ่หรือเปล่าฮะเขาถึงได้จับเราได้ตลอดเวลาหืมเปล่าเลยพยามาตุราเขาไม่ได้ทําอะไรเลยมันเป็นเพียงสัญญาต่อกันว่าถ้ามึงเกิดมึงก็ต้องตายนะมึงต้องแก่มึงต้องชรลานะ มึงต้องมีความพัดพากมันเป็นสัญญาใจกันนั่นคือสังขารสังขานี้มันเป็นของพญามาัจจุราชที่เขาหล่อหลอ,ลอมาเป็นอันหนึ่งแต่ชาติมันเป็นสัญญามันเป็นธรรมชาติบุคคลใดเกิดมีสังขารย่อมมีทุกข์มีความแก่มีความชราเป็นธรรมดาสแสดงว่านี่ มันเป็นสัญญาใช่หรือไม่ยมตอนจะเกิดยมทําสัญญามาไว้แล้วบางคนก็ทําสัญ,ญลักษณ์บ้างนะปานเขียวปานแดงบ้างบางคนก็มีจูสองอันสามอันบ้างก็มีนะมีหำบ้างนะนี่คือสัญญา